ตุผลไม่ต้องมี
ใจ ถามหา
อีกวันหนึ่งค่ะ อีกวันหนึ่ง evening อีกรอบหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ที่นอนแบบนี้เนี่ยนะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เปียกหมดเลย <laughs> ฝนตกตั้งแต่ ตอนบ่าย พี่หมอนั่นแหละเป็นคนเป็นคนพาฝนมา ทั้งฝนทั้งพายุมาแบบโอ้โห ยังไม่ได้หยุดเลยอ่ะ คิดดูสิ ตัวอยู่นี่เปียกยันโรงพยาบาลยันฮีอยู่กรุงเทพนุ่น <laughs> โอ้ย
โอ้พ่อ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 ชอบใจใหญ่เลยลงมายันเปียก
นั่นน่ะ ใช่เปียกถึงโรงพยาบาลยันฮีอ่ะคิดดูดิพ่อนี่ชอบใจใหญ่เลย พ่อบอกของพ่อป้าก็ไปหัวเฉียว <laughs> โอ้ยชีวิตนี้จะมีอะไรมากมาย เนาะ
วันวันหัวเราะได้ก็ดี
โอ้ย มี
หลังสาร
มีไม่มีก็หัวเราะไว้ก่อนนะมันอย่างเงี้ยค่ะ
หลังสาร
พ่อสอนไว้
ความสุข
เขาบอกว่าพ่อบอกว่าความสุขอยู่ตรงหน้าเราอะไรมันอย่างเงี้ยค่ะเออ อะไรก็ช่างอะไรนะเรื่อง เออช่างทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
วันนี้ก็ไปบริจาคเพิ่มน้ำให้
เรื่องตัวเองก็ช่างไปเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะช่าง
มันมีเครื่องกรองน้ำเก่าแต่ว่าเราก็
เอ้ยอะไรนะช่างมันเถอะ
เปลี่ยนสารของเขาใหม่
ฟ้าร้องฮึมห้ามฮึมห้ามเลยนะเนี่ยเชื่อเชื่อไหมไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว เดี๋ยวรอให้ฝนตก
พอแบ่งแบ่งปันได้ก็แบ่งไป
หยุดตกก่อนไม่ให้ฝนตก จะได้จะได้ลากเสื้อผ้าไปไปไปปั่น
ที่เป็น
ไปซักอะค่ะไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่มีใส่แน่นอนเลย
สามสี่แท่งเดิมที่มันแบบต้องเปลี่ยน
นี่นะคะ
ไม่ถ้าถ้าจะเอามาติดตรงเนี้ยผมก็แค่ไม่เอามาให้ฟรีได้แล้วก็คือ
เปียกไงเห็นไหมเปียกเปียกเปียกหมด ขี้โพกค่อยนี่
ก็เลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรกันเล่นๆหัวหัวไป
ทำ
ติดให้มันดูมันแบบ
ทำทั้งวัน ดูหัวเนี่ย
ให้มันดูขลัง
นี่
เวลาจะเอาน้ำเอาอะไรกินเผื่อจังหวะ
นี่คือ นี่คือเปียกอ่ะ เปียกหมดค่ะ เปียก จะให้ดูว่ามันเปียกค่ะ เปียกถึงโรงพยาบาลยันทีเลยอ่ะ
คนกันเองอย่าคิดมูลค่ามันมันไม่ได้แต่เอามามันได้ใช้ประโยชน์
อืม ตลกตลกขำกันนะจ๊ะ <laughs> คิดได้ คิดได้
เข้าที่เข้าทางไป
หนูพิมพ์คิดได้ค่ะ
กินน้ำร้อนได้เลย ถังมาซื้อถังมาอันเดียวจบเลย
วันนี้วันพระใหญ่นะคะ
เออก็คือเรา คือถังมีอยู่แล้วเหลือแต่เอาน้ำ ก็กรองน้ำกรองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมจะให้อันก็คือนั่งเวลานั้นปุ๊บ
วัน วันนี้วันนี้วันพระใหญ่ค่ะ
ก็นั่งเลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรกันไป
ใหญ่ก็ใหญ่อะค่ะไม่ได้ไปทำอะไรกับใครทั้งนั้น
เออไม่ยากหรอกตรงนั้น
เดี๋ยวก็ค่อยค่อยกลับไปสระผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอามาให้สักอัน
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง นั่งให้กำลังใจใครคะ
เพราะมันเป็นน้ำประปากินได้อยู่แล้ว
นั่งให้กำลังใจพ่อกับพี่หมอค่ะ
แค่อย่าให้มันมี แค่แค่ไม่ให้มันมีคลอรีนกับ
ยอดเยี่ยม
เยี่ยมไหม
ตะกอน
ดี
เออทำได้ทุกเรื่อง
ใช่
กิติมศักดิ์นี่แหละ อายุแค่สิบเจ็ดเอง
เพิ่งเริ่มต้น
นั่นแหละสายใสเห็นไหม
ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นครับ
เออชีวิตเพิ่งเริ่มต้น พ่อบอกว่าชีวิตพ่อเพิ่งเริ่มต้นค่ะ แต่หนูพิมพ์ไปไกลละ ไปไกลก่อนพ่ออีก <laughs> เปียกเป็นหมาตกน้ำเลยดู เดี๋ยวก็จะเดินกลับไปแล้วค่ะ คันไปทั้งตัวเลยค่ะ วันนี้คือเปื่อยไปหมดเลยอะทั้งตัว ฝนทั้ง กลัวอะไรอยู่ เขาเรียกเขาบอกว่าไง อยู่ใต้ฟ้าไปกลัวอะไรกับฝน จริงไหม ไม่กลัวหรอกค่ะ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ฟ้าจะผ่าก็ไม่เคยกลัว โอเคนะคะ ขอ happy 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 นะคะ happy ของวันนี้นะคะ วันพระใหญ่ค่ะ <laughs> แม่ค้าบอก <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย